หวดก่อนมาแต่ผู้ใส่อะไรได้แต่ปลาเข็ง โอ้ยอ่อนซ่อนไหลาย
เอ้ยมันก็
อืม
เพิ่นนั่นคอมเมนต์มาว่าผู้อื่นก็พอไข่แหม มีแต่แมวสิน <laughs> ตาไล่อีกแล้วนะ
สารภาพสารภาพ
สารภาพยอมรับผิดพี่น้องบ่เถียงพี่น้องดอก
สิมานบ่มานสิรุ่นน้ำกันละมื้อนี้เฮาเนาะบ่าวปุ้ย รุ่นน้ำกันรุ่นน้ำกันว่าสิมานบ่ โอ้ปลาบึกไงพี่น้อง รวย รวย เออ
บ่ตายก็บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย
ตายไป
เรียบร้อย สวัสดีครับผมมาปุ้ยครับพี่น้องมื้อนี้สอน
จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้าแพ็คคู่
สวัสดีครับสวัสดีตอนก็เลี้ยงครับพี่น้อง
โอ้ย
ตามคำขอคำขอตามคำกูคือเบาปุ๋ยวานเบ็ดโฟม
จักหลัง จักหลัง
ดึงออกทิศเศร้าสอง
เก้าสอง
ดึงออกมันว่าเข้าเงี้ยวๆป่ะนะ
ก็เดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งเบิ้งตัวนี้กันพุ่นเงี้ยวเอาวัดวัดเบิ้งเทิมถึงเม็ดบ่
ให้พี่น้องมาสิ
สูสี
เอาบ่แม่นเอาเอานี่วางใส่ดินเบิ้ง
โอ้เนี่ยถึงถึง
เม็ดกัวเนาะ
แม่น
เม็ดกัวเม็ดกัวประมาณเม็ด เม็ดสิบถึงเม็ด
ต้องเอายาวๆสิติปู
อืม ใส่ก่อเศร้าหยังของมันเส้นก๋วยเตี๋ยวติ
เหยื่อ
เนี่ยจีเดียนล้วนๆอืม
อันโอชะ
ผู้เพิ่นว่าหายากเด้สิกระเดียนบ้านก็เด้
แม่น ไป
ถ้าบ่ยากดอกแม่มันสิหาให้ได้
อืม
ไป
หาเทิงหาเทิงเก็บกินเลย ไม่บ่เงินเลยตัวจริง
บ่กินดอก
เอาหลุนน้ำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ มื้ออื่นพุ่นละว่าวางสิรุ่นแต่ว่ามื้อนี้มาใส่ก่อน
มื้อนี้
น้องเก่าน้องเดิม
นี่เอาผู้หมานมานำ
แม่นหวดก่อนมาแต่ผู้ใส่อะไรได้แต่ปลาเข็ง โอ้ยอ่อนซ่อนหลาย
เอ้ยมันนี่ก็ประคอ
อืม
ก็ปลาไหลง่ายๆ
เอาแม่นผู้ใดเฮ็ดโฟมหยังไว้
แขน
แม่น
เอาด่างมากลางมันสิถือบ่พี่รุ่นก้อนน้ำยาวอยู่เห็นไหม
นั่นไหม จังวะ
กับแหเฮาแหมว่านผู้ละปาดเนาะครับว่าสิว่ายกขึ้นอยู่บ่
โอ้มันขี่ตมเล่นหลายเด้
เออ
เออเอามันนี่ใส่ซอยกันก็เบาปุ๋ย หาเทียมมัน
เรียนว่า
หอยหอย
เอาเขาเจ้าเฮ็ดหยังไว้ไว้
ไป
นี่ไหมนี่ไหม
โอ้ยเขาเจ้านี่ล่ะ
โอ้เขาเจ้านี่เตี๋ยเฮ็ดหยังไว้
แม่น
บังบ้าน
ใส่บางนั้นไว้
โอ้บางลั่น
บังบ้านไว้
ห้วยวางสั่นเตี๋ย
แม่น
ยอมยามมึงดู
เทเทเทไปนั่นน่ะ
ก็ลอยอยู่ทางฝั่งค่ะ แนวเขาบ่
นั่งตึงวะ
บ่
เอามาจังมันเป็นได้จังวางสั่นสั่นเบิ่ง
กเล็กกเล็กดินสวดสวดอยู่ตัว
เล็กพวกนี้
เตี้ย
โอ้กินใส่ได้อยู่
นี่ โอ้เหม็น กินดี
เอฟซีเนี่ยว่าปิดดังไว้เลยว่าโอ้บ่นะ
อันแรกแหกมันครับพี่น้อง
อืม อ่ะ
เอานี่เลยอ่ะ
นี่เลย เอาจริงเนี่ยมันเนี่ย
เอาจริงเอาเอาจริงเอาจังเลยเด้มันนี่ เอาเดี๋ยวไปรุ่นใส่ซอยกระเบ้าปุ๋ยมัน
ห้ามรักนะ
นี่หลัง
หนึ่งหลังหนึ่งหนึ่งหลังหนึ่งตัวหนึ่งเต็ม
ไม่ให้รัก
เนี่ย
ไม่ให้รักนะ
เอา เอาโป๊ะไว้ติ
บ่ค่อย
โอ
เพิ่นสิเห็น้
เพิ่นสิเห็น
เขียนป้ายไว้ห้ามรักนะ
อืม
โอ้กินไม่อยากบอกใครเลย
อยู่นี่มีจันห้ามรักนะติ
อืม
บู
น้องฉันถือกล่อง ไปพี่น้อง
นี่นี่นี่
ยากกว่าท่านได้อยู่ยากก็ต้องไปเขียนหัว
ดู หมามึงเลย
ในใจเราก็ต้องคิดว่า บ่ปลาข่อก็ปลาเอี่ยน ปลาเอียนใหญ่
อืม
ปลาไหลใหญ่ไปซั้น
นี่ประมาณนี้
ใจก็อย่าสะจ้อจดจ่อหาปลาเข็ง
นิ่งนิ่งไว้จิ
นิ่งนิ่งไว้
คนนั้นเบ้าปุ๋ยไม่เป็นคนใส่ถือแต่แนวเดียวหลุด
แม่นบ่ ก็จั่งซั้นแหล้ว ใจอย่าสะว่าปลาเข็งบัดนี้
ปลาไหลปลาไหลเด้อเจ้
ปลาไหลปลาไหลใหญ่ใหญ่ส่ำแขน
อืม
ซั้นตั่ว
ไหลมาเลย ในห้องน้ำจึงว่าจี
แม่น
โอ้หกเนาะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง กฐินน้อยขอฝากปลาร้าบองแบบสุกพ่อน้อยซอยเดิมแหน่เด้อจ้า ปลาร้านัวนัวสมุนไพรเน้นเน้นสูตรดั้งเดิมอีสานบ้านเรา บ่ใส่สารกันบูดร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ็ดสดใหม่ให้มื้อต่อมื้อจ้า การันตีความแซ่บความนัวจากทีมงานอิสานบ้านดงน้อยจ้า
ปลาร้าบองสูตรพ่อน้อยซอยเดิม หอมสมุนไพรล้วนล้วนเลยจ้ะ
สนใจสั่งซื้อสินค้า แอดไลน์ แอทพ่อน้อยหนึ่งสองสาม มีแอทนำหน้านำเด้อจ้า
เหี่ยวมันดู
มียี่สิบสองหลังพี่น้อง เบ็ดแม่นบ่ปู่
มันยิบสองหลังได้อยู่
มันสิสิถือให้นิ่งที่สุดเด้อพี่น้อง ขออภัยหลายๆ
ให้ ให้หนึ่งไล่ตายเนี่ยธรรมดาแล้วเนาะ
<laughs> ให้มันสินกับเบิ่งกะไล่อยู่ ขออภัยหลายๆจ้า
ธรรมดาบ่เจ้ หลังเที่ยงก็ลบวืดวืดวัดวัดพี่น้องเอ้ยเยสวาสันวาสีเถอะหลังเที่ยงกล้องกับปั๊บ พิษหน้าพิษหลังมือไปสู้หน่อยเดียวก็ไปแนวมาอีก
เพิ่นนั่นคอมเมนต์มาว่าผู้อื่นก็พอไคแหม <laughs> มีแต่แม่วันศิลป์
อืม
<laughs> ท่าลายอยู่นะ
สารภาพสารภาพบ่ติ
สารภาพยอมรับผิดพี่น้องบ่เถียงพี่น้องดอก
มื้อนี้สิไล่กว่าเก่าเด้อติโอ้บ่แม่นติ
สิปล่อยยองไปดอกพี่น้อง
ค่อยปรับปรุงและแก้ไขอยู่ติ ตัวใหญ่ๆงามๆนี่
อืมเขาก็เพื่อไปปิ้งกัน
ปิ้งปิ้ง
อ๋อยังอยู่เด้ใส่ถุงเสียไว้
โอเค
ด้วน
ตุนไว้ตุนไว้ อันวัยรุ่นเบิ่งอันคอมเมนต์ว่าเพิ่นว่าเฮ็ด เฮ็ดยาวๆเด้อว่าซั่นเบ็ดให้มันได้ประมาณจักเม็ดหนึ่งหนึ่ง เม็ดห้าเม็ดสิบเซนพุ่นพี่น้องเอ้ยนี่
ให้มันดึงไปไกลๆ
แม่นพี่
ไป
ยาวพี่
พี่น้อง
ไป
ยาวอีหลี
ยาวเติบเบ็ดบ่ได้เด้พี่ปลาไหลยาวนำใครอยู่เด้
อืมยาวอยู่ปลาไหลยาว
เด้อเด้อ
ใส่ใกล้กันแท้เว้ย
มันมาเป็นครูอะติ
แพ็คคู่ ยับไปอีกก็ได้พะนะ แม่ปุ้ย อยากได้ดอกบัว
เดี๋ยวก็ลงมาเอาตัว
<laughs> ตาม <laughs> บ่แม่นว่านั่นเด้ ไอ้ปุ้ยเด้ตาม บ่แม่นข่อยเด้
บ่ลงบ่ลง
ข่อยบ่ลงเด้
เอาก่อนเด้อติ
<laughs>
นี่นะมันก็ขับว่านี่เนาะ ปั๊บดอกแรกเพิ่นเสยว่ะ
<laughs>
สิ่งแล้วสิ่งอีกตาหน่อยเพิ่นงวกใส่ใส่ไปว่าได้งวกใส่งวกหัวอยู่ ปั๊บอยู่สองเถอะเลยเว้ย
โอ้ยหม่องบากบัวหม่องหันคือหลายแท้
เอ้ย
นั่นน่ะ
โอ้ยยากตัว
หม่องหัน อยู่ต่อหน้าปู่แหม หมากบัวแหมพี่น้อง
ตัวเนี้ย นี่คือพ่ออะไรนี่สิ
บ่ได้ดอกปู่มันเลิกบ่ต้องลงไปดอก ปู่บ่ได้ว่าสิลง <laughs> ปู่บ่ทันได้ว่าสิลงเด้
มันก็พ่ออะไรอยู่นี่ เอาแต่กูก็ค่อยเอา
จั่งเดา จั่งซั้นล่ะปู่
อยู่
นั่นปู่อันหนึ่ง
โอ้โหโอ้เลิก โอ้เลิกบ่ไปกัน
<laughs> นั่นเด้ปู่อันหนึ่งว่าติ
เอาดอกเดียวพอ โอ้ยมือกล้องว่าเดี๋ยวเว้าดูเนี่ยสิเด้
<laughs> มือกล้องเงียบเด้อเดี๋ยวพี่น้องสิ
มือกล้องเว้าดูโพดสิ
สิอยากนอนเนาะ ก็ต้องเว้าจักหน่อยเนาะพี่น้องมาเด้อกินหมากบัวนำกันเพิ่นสิเว้าดูกว่าเก่า
ไปกินเราปั้นยังอยู่เจ้
เว้าดูกว่าเก่าพี่น้อง สายรายงานมาว่าทางนี้ถูกดีพะนะบ่แม่น
มันเมียนหรือบ่เมียนสิ
บ่แม่น
เด็กน้อยเขาไปเทศทางฝุ่นเขารอเขามาใส่ทางที่
<laughs> หล่อผู้เฒ่าไปทางหุ่นกันน่า
ยันเด็กยันเด็กหน่อยตัวอยู่เพราะว่าส่วนทางฟ้าบัวได้หลายเลย
เด็กน้อยเล่นน้ำอยู่หั่น เอาได้อยู่ติพี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่ เนี่ย ว่าแก่จนนั่นในแก่พุ่นล่ะคือทางในเป็นเขียวพุ่นล่ะคือเบิ่งทรง อือฮึ ไปฝาก
คือเดี๋ยวหรอ
ไปฝากญาตู้
เล็กน้อยไป
<laughs> นี่เด้อพี่น้อง
ว่ามันสามร้อยนี่ยังอยู่
มาใส่เบ็ดขึ้นมาเอาหมากบัวสิว่า ปลาเฮา
เรียบร้อยแล้วไม่ยำ
อื่นมายำน้ำกันพี่น้อง มีสองหลังต้องเฮ็ดเพิ่มอีกเนาะปูมันอ้อมหนองเนาะ
ว่าพอดีว่ามันได้มันยังสิเด้
เอาจักร้อยหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดอยู่
พี่น้อง
เบ็ดยังอยู่แต่ว่าได้มันเบิดอยู่
เดี๋ยวแม่มสินสิแผนกหาขี้กระเดียนเอง
บางลั่นบางยัง
ไปไปเบิ่งกันไหนปุ้ยเฮา
อ๋ออยู่วะแล้วรุ่นกันวิ่งเข้าหมดละ
ลุ้นกัน
มีรุ่นสองลูกกัน
เอา ลุ้นทั้งอันเบ็ดทั้งมังลั่น
นี่นี่แหละมันการดีเนาะ
ไป
สิเดี๋ยวเมียพร้อมเลยสิมื้ออื่นฮะ
คือผมไม่ความ
พอกันไหมมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องยามน้ำกันนะจ๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง ตอนนี้มื้อนี้ก็
สวัสดีครับอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวท่านดูชื่อว่า
มามาพี่น้องยามเบ็ดนำกันบ่นี่ สิหมานบ่หมานสิรุ่นน้ำกันละมื้อนี้เฮาเนาะบ่าวปุ้ย
อืม
รุ่นน้ำกันรุ่นน้ำกันว่าสิหมานบ่ งงเลย มาฮอดซืนไปเดี๋ยวนี้
เห็นแล้ว
เด้อ
หลังแรกก็คือมิดเลยเนาะ
จะมาเกี่ยวไม้แน่นอีกติ่งบ่ยืดบ่ยาวเถอะเนาะ
เมื่อปลาคอใหญ่มากินกันแล้วก็เกี่ยวไป้
โอ ย
โอ้ย
เกี่ยวแต่อันเบ็ดแล้วเนาะ หลังแรกแห้งมันกับเฝ้าพี่น้อง
นี่ก็งามไหม
ฮึ สิบ่ได้สำเมาฟื้นติขนขึ้นขนขึ้นฟังเลยหรือเปล่า มันจังลุ่นขั้นต่อไปครับ เห็นปลาบ่อนดีดีว่ะเปล่า
ปลาอย่างมัน
ปลาเข็งปลา
กระเดิดด้วยเนาะ
ปลาเข็งเป็นตะมาสิเบ็ดดีครับ
บ่แบบบ่แบบ
อืม
นางอยู่ห่มไม่ดีเลย
เนี่ย เนี่ยดินบ่แป๊บบ่แป๊บดีดีมีหอดปลาคอ แถวนี้
ปลาคอมี
มีมี
มันบ่อนอะไรปลาคอ
มวยมันก็บ่อนแจ้งหางตัว
เดี๋ยว
ปลากุ้มบ่อนปานแขแจ้งหางตัว บุยโดดปาดสนุก
หาได้หน่อยบ่อน
ปานนึกหน่อยบ่อนมีตัว เห็นห้อยเกี่ยวอีติ
ไม่เกี่ยวอยู่
โอ้แต่เสียดายเนาะ ว่าหนา แม่นเฮาบ่มายามยามมื้อแลงมันซื่อๆ
นี่ไงก็คือ เขาต้องมีตัวถูก
ต้องมีตัวถึกละเย็นๆหรือว่าตัว
คือพวกกูล้างมาพูดเขาด้วย
ฮึเอานี่หมดติติ เอาคันนี้คือเข้าชิงเข่งอยู่
ใช่
นี่ แม่นติ เข้าคือสีเข่งอยู่ อ๋อ มันบ่บักใหญ่ครึ่งหนึ่งสิติ
โอ้ย
โอ้ยว่ามันหลุนบินแล้ว
ครึ่งหนึ่ง
อืม เพราะเขาบ่ได้มายามย่ำมื้อแลงเนาะ
แม่น
มีแต่คนย่านเป็นพี่น้องเอ้ยเลยบ่พากันมายาม บอกง่ายๆจังซี่ล่ะ กันมาคำแน่ก็บ่ได้
คำมันเหมือนสด
กันคำละมือโลดคือบ่าวปุ๋ยว่านั่นล่ะ ลุ้นไปเรื่อยๆครับ
ไม่ได้ยานมันเกรงใจกันอยู่
ขอแขกเนี่ยเตรียมตาตาสีเลียนเด้อ เป็นไงขั้น สภาพเหมือนเดิม บ่ตึกบ่ตักเลยติ
แม่ แนวไหนพี่น้องเอ้ย
มันสิแม่นล่ะติ
จับแม่นแบบนี้เข้าไปเป็น
ดึงรวยรวยรวยขึ้นมามื้อนี้เพียง
เป็นยังไง
ฮึ บ่อยู่ว่าเจ็ดหญ้ากากสากบ่สู้เด้อว่าติ ปลาไหลเลยแหมคันเป็นลักษณะนี้
โอ้ยวินนี่เราวัยรุ่น
หืม
วิน
อ๋อ
อีดวงเบ็ดมาอยู่พี่
โอ้ยปลาไหล โอ้ยบ่ได้บ่ได้ขั้นต่อไปพุ่นล่ะพี่น้อง
เมื่อใดบรรลุเขาต้องมายามกันมาแรงพุ่นละ
เกิดมาจักสี่ห้าคนแม่นเนาะ
เมื่อบ้านแล้ว
โอ้ยหาในถอว่าติ หาไปยังล่ะพยรุ่นว่าติ อ่าพาไปดอกหน้าว่าติ
เหมือนงัวเป็นตูที่พามายามเบ็ดตามหลัง ผู้เพิ่นโทรมาเล่นนำเมื่อคืนโอ้ย
ผู้ใดล่ะเบา
อายุ อยู่สมุทรปราการ
โอ้
ไปใส่มาใส่ก็ลำบากบ้าป่วยเอ้ยพะนะใส่แม่ดูเลยจนหูสิขาดหมดแล้ว
อืม หูเละ
หูดิ
ปกติหูขึ้นทางหลังเอาไปมาหูจะขึ้นทางหน้าไปทางหน้าแล้ว
หลอบเบิดแล้วหูเรา
หลอบกันไปแล้ว เห็นว่า
มีผู้
<laughs> สู้ๆพี่น้องเอ้ย ทางสมุทรสาครทางสมุทรปราการ อ้าวเบิ่งข่าวอยู่เที่ยวหนึ่งนี่ว่า สิบสี่จังหวัดมาโดยบ่ต้องกักตัวโดดดิ
โอ้ย
อ้าวคือสิว่าจังซั่นก็ได้ว่าอยู่
มันเป็นจั่งใดคือว่า
มีสมุทรสาครนครปฐมอยู่ชลบุรีอยู่ไสเนี่ยหลายหม่องเด้เด้
เพิ่นเพิ่นฉีดยาบ่
ว่า บ่ฮู้เด้ว่าอั่น มาบ่ต้องกักตัวพุ่นนะเอ้า คือสิว่าจังซั่นสิว่าปล่อย ผู้ว่าโพดเนาะปล่อยผีบ้าใส่หมาว้อคือแท้เนาะซั่นดอก
ว่าที่มันมานำบ่รู้จักจั่งซี้เนาะ
แม่นจักสิมานำไผนั่นแหล้วเนาะ ทางบ้านสิบสี่จังหวัด ไปโดยบ่ได้กักตัวว่าซั่น
ไอ้นี่ได้ใส่บ่ล่ะวัยรุ่น
บ่เด้ยับไปพุ่นล่ะ นี่เด้อเบา
ของวัยรุ่นมันสิยังมายัง
ของคือเบ็ดเกี่ยวด้วยนี่
ของ
ของ โอ้ย ให้มันของเทียเนี้ยอย่าเสียดึงลอยดึงลอยเลย อย่าไปจมมันของ
มันรุ่นสิสามเมตรวัยรุ่น
หืม
ของนี่ได้
สามเมตร เอฟซีได้บอกว่าพยรุ่นเฮ็ดเข้าสั่นไหลนะ
มันบ่ได้เกี่ยวติ
เข้าเงาเป็นเม็ดเพิ่นว่าซั่นมันบ่ได้เกี่ยวบ่นะ เหมือนว่าปุ๋ยบัดนี้มันบัดนี้มันเหมือนบ่แม่นซะติบัดนี้ เห็นได้บ่
ใช่พ่ออยู่อยู่หม้องใดวัยรุ่น
จมลงไปหงายหลังเอื้อกบ่ได้เด้ตื่นป่า โอ้นกเขาตัวนี้แม่งคือห้องม่วนห้องดีแท้ หมู่เซียนนกเขาคือพ่อ ชุดหมู่แต่งโอ้หมู่อัน อันต่อนกเขาแหม เนาะกุ๊ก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 นี่แหม
จักกูกูเลย
กุ๊กกุ๊กสองกุ๊กบ่ นั่น
สองสองกุ
สองกุ๊กกุ๊กกู้กู้กุ๊กกุ๊กจน
อันนั้นของอะไรของดีเลย
เสียงเงาปันเสียกอัน
ว้าว
ลามงัวจะเนาะวันนี้ติ เอาแล้ว ตามคำขอแล้วพี่น้อง
โอ้ยผสมกับของพี่น้องเอ
ไป้ยัง
ย
กำกระสั่งติ
โอ้ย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 
ใส่ล่ะ โอ้ย แมงแล้วเขาเอิ้นนั่น
เมียสองพัน
แมงละสองพัน ไปดู
ของไปกลางน้องคุณ
โอ้ย เบิดบอลสิบอกพี่น้องเอ้ย เอาแล้วผมมีบันประกาศแล้วพี่น้อง เนาะ
เท่าไรก็เอา
ตัวได้เอาหลายตัวเป็นดีพี่น้อง มันเบา
เก่งดูโหเก่งมาถือ เออแม่นแล้วพี่รุ่น
หืม
แม่นแล้ว
ใช่ล่ะ
เนี่ย
รวยรวยพี่น้องรวย รวย รวยเออ
ผมพอตายก็ไม่ได้กินเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม นี่ตายไป
เรียบร้อย
โอ้ เอาหนึ่งตัวหนึ่งเต็มพี่น้องปลาไหล เดี๋ยวเราสมมติซ้ำติ อืม
อืม
เนี่ย
อืม
เอาหนึ่งตัวหนึ่งเต็มพี่น้อง
ศูนย์พักค่อย
ก็ค่อย อยู่บ้านพุ่นแล้ว
ไปเลย เห็นแล้วพี่น้องเอ้าคอยเป็นคอยไป
หนึ่งตัวหนึ่งเต็ม อีกแล้วอีกแล้ว ขั้นนี้บ่อนไปรุ่นใส่บ่หึ
จากว่า
แม่นอยู่ดอกบ่ได้ ก็สิถือว่าถือบ่ฮู้แล้วว่าหั่นเนาะสีตึงๆอยู่แม่นบ่
ตึงได้ตึงของเขาตึงอย่าง
เอาอยู่นำกันพี่น้อง
เอายากว่ะ
ปลาคอยใหญ่
ดิดตามตามเลยพี่
ปลาคอยโอ้เดี๋ยวเขาเว้นหอดยามมื้อแลงพุ่นติเดี๋ยวนี้
คุณแล้ว
อืม แม่นบ่
โอ้ เอาละเทรุ่นบาทเนี่ย
ไหนล่ะ โอ้ลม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 
ปลาดุก
ปลาดุกไงสามตัวแล้วครับ อืม โอ้ยี่สิบเตียงได้ละสิบแปด
อืม
ฮะ โอ้ตัวใหญ่เนาะ
งาม
งามงามพี่น้อง เป็นเบา คือสีตึงๆเลย
อืม
อ๋ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย
หมานี่เราเว้ย
อ้าว มันสิแม่นความ เอฟ ซี ไว้ลีติเบาปุ๋ย
เข้าเหย้า
เข้าเหย้า เข้าเหย้าคือเข้า
เข้าเบ็ดดิ
อืม
เข้านี่
เข้าเหย้าเลยเปรียบ
มันได้กินเป็นเลิกก็สิได้เกี่ยวเนาะ
สะท้อนแสงแน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าตอนเช้าๆ
แต่เว้นกำลังกำลังปู
แต่เว้น ทอ ฟังผู้ใหญ่บ้านไปนำกันนี่ละเฮา
อืม อย่างน้ำลูกน้ำไผ่
อืม ไป เริ่มได้เริ่มได้แล้ว โอ้มันดึงโฟมออกไปเลยตัวนี้ อืม คันคนเดินทางมาบ่มีสถานที่กักตัวนี่ไปวัดตัวนี้เบา
อยู่อ่ะ
อย่าสิเป็นขี้ขี้เงี่ยวมาใส่ตากันเด้อ
อืม
อืม ดุนน้ำกันพี่น้อง ด้วย
โอ้ของคักต้องยังไง โอ้
ไม่ยังล่ะ
อีกแล้วไปรุ่น
โอ้ย
เนาะ
นี่แต่โตรุ่นนี้เนาะ
ต้องลูกแม่เดียวเลย
อืมก็ถือว่าเอาไปเรื่อยๆ
หลายตัวกันร่วมมือกันหลายดอก
หลาย หลายโตก็ได้หมกได้อ้อมดอก ยิงแกงบ่มาได้มาบ่
เนี่ย
ค่าค่าลูก
หาลูก ฮะหลายตัวแล้วพี่น้องเอ้ย
หลายโตหลายเต็มไปบ้าปุ๋ย อืมไป แก้มผู้ใดล่ะผู้ใหญ่บ้าน เกี่ยวกับยาเสพติดเด้อพี่น้องบ้านนี้ ครับ ต่อต้านยาเสพติด
ของมัน
เอารุ่นรุ่นพี่น้องรุ่นรุ่นน้ำเบาปุ้ยเป็นได
จะได้พออยู่รุ่น
เอา มีวะ
เวียน
โอ้เสียงปลาใหญ่บัวคนหนึ่ง บินจนได้
อีกหนึ่ง
ได้ยินบ่ล่ะเบ้าปุ้ย คันผู้ใดบ่เลิกบ่เศร้าผู้ใหญ่บ้านว่า เจ้าหน้าที่เพิ่นสิพามีบ่อนไปบ่อนบ่อนไหนก็บ่อนนั่น บ่อนบ่ได้ซื้อข้าวกินแล้วว่าซั่น ไปบ่อนใดล่ะ
เดียวหมดแล้ว
มองเดียวบ่แล้วว่าติ อ่ะพี่น้องเป็นหูเป็นตาซอยกัน ต่อต้านยาเสพติดครับ ช่วงนี้ คือว่า วิน เป็นไรเบา แม่แล้วบ่
เหมือนแล้ว
จะดู โอ้ปลาดุกไงพี่น้อง โอ้เขาบ่ได้มายามตอนเขาเลี้ยงเนาะ
เลยตาย
เสียเลยพี่น้อง
มาดูความงามเลย
โอ้ คือว่ามันแล้วครับ โอ้ยวัยรุ่นใส่คือถือแต่ปลาดุกแต่ว่าอ๋อบ่มันถือปากมันซั่นบ่ล่ะ
หึ
ถือปากมันบ่ล่ะบ่
ถือเงียงมัน
ใส่ดู
ถืออยู่มันสอดพี่
บ่มันถือขางมันตัวนี้แม่นบ่
ถือค้าง
อืม เอาถือหยังก็ดีเบิดล่ะ
แล้วถ้าถือ
แล้วถ้าถือคอยได้หลายไว้
อืม มืดไป
บ่เด้ เอา นี่เด้ท่านนี้เบาปุ๋ยใส่ตัวนี้
มีซีรีส์
มีซีรีเด้ มันแม่นติถืออยู่ยุ่ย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 อยู่
อยู่อยู่อยู่หาใหม่
อืม โอ้ย
จะห้อยวิน
เสียดายดิ อืม ว่า มันขั้นสุดท้ายบ่เบิ่งดู เป็นได
ปกติ
ปกติสถานการณ์ปกติ โอ้ย เงียบเลยเห็นบ่
เงียบ เมื่อเราเนาะพ่อรุ่น
บ้านเหมือนหลังสงสัยพวกใดเพราะว่าเบิ่งอีกกันนะ ถ้าเทียมมันยัง ลองนับโฟมมึงดู
นี่จะอัน
ยี่สิบสองดิ เอาแล้วพี่น้องเบ็ดโฟมหายอันหนึงแล้ว เบ็ดโฟมหายอันหนึ่งเบ็ดโฟมหายอันหนึ่ง หายหลังหนึ่ง เห็นแล้วยี่สิบเอ็ดเหรียญอีกอันหนึ่ง ละฟังทางพุ่นละมันแสดงว่ามันจมน้ำบ่หึ คือมันเฮาลืมยางไก่ซื่อๆไปเบิ่งล็อกพุ่นละเบ้า ล็อกเฮาว่าพุ่นละ สงสัย เงินปลามันดึงลงไปในน้ำลึกๆพุ่นบ่ เห็นบ่เนาะมัน คือแม่นมันลงไปน้ำลึกๆพุ่นบ่หึไปเบิ่งแกพุ่นละ
แก้บ่สองอัน
แม่นบอนเฮาว่านั่นล่ะ บอนสงสัยนั่นข้างหน้ามัน เอาเอาลม สงสัยสองล็อกนี่แหละพี่น้อง มาปุ๋ยลงหาเบิ่งนะ ล็อกเบิ่งล็อกเบิ่ง ล็อกเบิ่ง สองล็อกนี่แหละ เศร้าๆเบิ่งนะ
อืมมือนี่ว่าหนานะมันบ่แปลนเนาะ
หืม
ถ้าเก่าเอาลงหม้องไหนมันสิ
เป็นเปลี่ยนเดียวตี
แปลนแล้วก็เกี่ยวไว้พร้อมเด้ ลงมาหัน
ล็อกนี่เป็นไดนี่ อู้นั่นดิโอ้ยคนไกลเบ็ด
เฮ้ย ไปเบิ่งโอ้ยอ่อนตอนอยู่
นั่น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  คนไกลเบ็ด เห็นแล้วพี่น้อง โอ้ย
นะครบแล้วบัด
เหมือนเดิมครบแล้ว
หนึ่งตัว
สรุปผลงาน หนึ่งดุก
สอง
สองเอียน
สองไหล
สองไหล
ประมาณนี้เนาะรุ่น
ถือว่าใครได้ยี่สิบสองขั้น ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ สามดุก ดุกสองตัวโล โอ้ยสามอยู่ตัวนี้เนาะปลาไหลห้องสามสี่
สี่สามตัว
สามตัว
ของแถม
ของแถมไปเก่ง หกตัวหกแต้มพี่น้อง ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับ
แม่น
ถือว่าหมานอยู่
บ่ตัวใหญ่ปานใดก็
ก็อาศัยไหลสู่เนาะ
แม่น
คันเว้าเลี้ยวไปหมกกันที่ไข่ได้เบา
ว่าแต่ไข่แล้วแซ่บอีเห็นนี่รุ่น
แซ่บอีนี่เนาะหิวๆใส่ลำบ้าอยากจะบอกคือกันเหรอ เอาเดี๋ยวขอบคุณเด้อแฟนคลับสมองสุวรรณที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจแหละครับ ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคโควิดสุขุสุคนครับเช้านี้มื้อนี้พอยี่รุ่นกับเบ้าปุ้ยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาเรากินเบิ่งกันเด้อพี่น้อง